หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปี 2565 โรงเรียนบ้านหนองนาไฮโนนสะอาด บริหารงานโดยว่าที่ร้อยตรีพินิจสุขใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองนาไฮโนนสะอาด ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 บ้านหนองนาไฮ ตำบลสุมเส้า อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นที่ราชพัสดุของกรมธนารักษ์ขนาดพื้นที่ 16 ไร่ การพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของโลกปัจจุบัน รวมถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลต่อการศึกษาและพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านหนองนาไฮโนนสะอาด เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จึงต้องดำเนินการพัฒนารูปแบบบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เหมาะสมกับสภาพบริบท เพื่อพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา สู่ความเป็นเลิศ และขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ด้วยนวัตกรรม 7G NHN UD1 Number 1 Model โดยรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษานี้จะนำไปสู่การพัฒนาทั้งทางด้านผู้เรียน ครู ผู้บริหาร ห้องเรียน สถานศึกษา ชุมชน และเทคโนโลยี ให้ได้มาตรฐานตามการศึกษาชาติ โดยมีการขับเคลื่อนกระบวนการด้วยวงจร PDCA ผ่านการมีส่วนร่วม 5 ขั้นตอน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมประเมินผล ร่วมพัฒนา และร่วมชื่นชม และจัดทำผลการวิเคราะห์เชิงระบบของโมเดล ซึ่งผลผลิตและผลลัพธ์ของกระบวนการประกอบไปด้วย N Natural of Student จัดการศึกษาความรู้ความสามารถ ตามสภาพวัย และศักยภาพของผู้เรียน ผู้รับบริการ และจัดความต้องการและความจำเป็นของชุมชน H High Academic สร้างความเป็นเลิศทางวิชาการและกิจกรรม ส่งเสริมสนับสนุน ความเป็นเลิศทางด้านการจัดการเรียนการสอน ด้านปฐมวัย ONET NTRT N National of King Philosophy Policy การจัดการเรียนรู้โดยน้อมนำศาสตร์พระราชา หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา U University of Education การจัดการเรียนการสอนให้มีความเสมอภาค การจัดการศึกษาโดยให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ทั้งเด็กปกติ เด็กพิการ เด็กพิเศษ ให้ได้รับการจัดการศึกษาอย่างเสมอภาค D Development Stronger Together การพัฒนาไม่หยุดนิ่ง การพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อม ด้านวิชาการ ด้านบุคลากรทางการศึกษา และด้านอื่นๆ One One People One Practice and One Innovation สนับสนุน 1 คน 1 ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ และ 1 นวัตกรรม N Network on PLC การสร้างเครือข่ายแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ การสร้างเครือข่ายแห่งการเรียนรู้ระหว่างโรงเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อให้มีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ และเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ U Unity สร้างความสามัคคีปรองดอง ความเป็นปึกแผ่นในการทำงาน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา M Management by ADDIE System มีระบบการบริหารจัดการแบบ ADDIE ในการบริหารงาน 4 ฝ่ายอย่างเป็นระบบ B. Based on Participation การบริหารงานบนพื้นฐานการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อความเป็นปึกแผ่น E. Environment Quality จัดสภาพแวดล้อมให้มีคุณภาพ มีความปลอดภัย และมีมาตรฐาน R. Reflection System มีระบบการสะท้อนผลการปฏิบัติงาน มีระบบรายงานผลการปฏิบัติงานของโรงเรียน ในด้านผู้บริหาร ครูและนักเรียน โดยการทำเว็บไซต์โรงเรียน Line Messenger Facebook โทรศัพท์ และสารนิเทศ O Organization of Life สร้างองค์กรการมีชีวิต เป็นองค์กรที่พร้อมด้วยการทำงานอย่างมีระบบ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความสามารถ และความรักสมัครสมานในองค์กร N News ดำเนินการประชาสัมพันธ์ มีการประชาสัมพันธ์ ยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับโรงเรียน นักเรียน ครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานศึกษา E Evaluation System มีระบบการนิเทศกำกับติดตาม และวัดผลประเมินผลที่หลากหลาย ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จากผลการปฏิบัติงานตามรูปแบบ NHN UD1 Number 1 Model ส่งผลให้เกิด 7G Good Student นักเรียนดี Good Teacher ครูดี Good Director ผู้บริหารดี Good Classroom ห้องเรียนดี Good School โรงเรียนดี Good Community ชุมชนดี และ Good Technology ICT ดี โดยโรงเรียนมีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ การประเมินกิจกรรมท้าพิสูจน์นโยบายพัฒนาเด็กปฐมวัยอยู่ในระดับดีเยี่ยม ผลการประเมิน RT ของผู้เรียนสูงกว่าระดับประเทศ และเพิ่มขึ้น5% ผลการประเมิน NT มีพัฒนาการเพิ่มขึ้นมากกว่า5%และสูงกว่าระดับประเทศ ผลการประเมิน ONET ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา มีผลการประเมินตามนโยบาย โรงเรียนสวยห้องเรียนงาม อยู่ในระดับดีเยี่ยม โรงเรียนมีผลการประเมิน นโยบายการอ่านออกเขียนได้ อยู่ในระดับดีมาก โรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่ 11 ปีการศึกษา 2563 ว่าที่ร้อยตรีพินิจสุขใจ ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2563 ได้รับรางวัลอันดับ 2 การประกวดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี 2564 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 โรงเรียนได้รับรางวัลอันดับที่ 3 ผลการคัดเลือกโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปี 2564 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี โรงเรียนได้รับรางวัลชมเชย ผลการประกวดสื่อสร้างสรรค์ หนังสั้นต้านยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2564 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี จากผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมา ส่งผลให้ผู้เรียนมีการพัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพของผู้เรียน และเป็นกำลังหลักของชาติต่อไป